สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์ไปยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลลีก เดอซ์ ฝรั่งเศส โซโซเสมอปารีส เอฟ ซี ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ วัตฟอร์ดเอาชนะด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ อันดับหนึ่งเป็นมิลวอลหนึ่งนัดสามแต้ม ตามมาด้วยอันดับสองเฮาซิตี้หนึ่งนัดสามแต้ม อันดับที่สามเบอร์ลี่หนึ่งนัดสามแต้ม อันดับที่สี่แบล็กเบิร์นหนึ่งนัดสามแต้ม อันดับที่ห้าแบล็กพูลหนึ่งนัดสามแต้ม อันดับที่หกคาร์ดิฟหนึ่งนัดสามแต้ม อันดับที่เจ็ดวัตฟอร์ดหนึ่งนัดมีสามแต้ม อันดับที่แปดโคเวนทรีหนึ่งนัดมีหนึ่งแต้ม อันดับที่เก้าสวอนซีหนึ่งนัดหนึ่งแต้ม อันดับที่สิบเวสต์บรอมวิชหนึ่งนัดมีหนึ่งแต้ม อันดับสิบเอ็ดมิดเดิลสโบหนึ่งนัดหนึ่งแต้ม อันดับสิบสองลอตเทอร์แฮมหนึ่งนัดมีหนึ่งแต้ม อันดับที่สิบสามซันเดอร์แลนด์หนึ่งนัดมีหนึ่งแต้ม อันดับสิบสี่เบอร์มิงแฮมหนึ่งนัดหนึ่งแต้ม อันดับสิบห้าลูตันทาวน์หนึ่งนัดหนึ่งแต้ม อันดับที่หกเพสตันครับหนึ่งนัดหนึ่งแต้ม อันดับสิบเจ็ดเป็นวีแกนหนึ่งนัดมีหนึ่งแต้ม อันดับสิบแปดบริสตอลซิตี้หนึ่งนัดไม่มีแต้ม สิบเก้าฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์ครับหนึ่งนัดไม่มีแต้ม อันดับที่ยี่สิบนอริชซิตี้หนึ่งนัดไม่มีแต้ม อันดับยี่สิบเอ็ดครับ คิว พี อาร์ ครับหนึ่งนัดไม่มีแต้ม ยี่สิบสองเรดดิ้งหนึ่งนัดไม่มีแต้ม ยี่สิบสามเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหนึ่งนัดไม่มีแต้ม และยี่สิบสี่สโต๊กซิตี้หนึ่งนัดยังไม่มีแต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลเดเบลโบคาว อิงโกสตัดพ่ายกับทางด้านดามสตัดไปศูนย์ประตูต่อสาม คอตบุตพ่ายกับทางด้านแวเดอร์เบเมนไปหนึ่งประตูต่อสอง ซามิเซอร์เสมอยูเนียนเบอร์ลินครับไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง และมัดเดนเบิร์กครับพ่ายกับทางด้านไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตไปศูนย์ประตูต่อสี่ โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ